Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Deadlock นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแบบว่าแนวMOBA ต่อสู้นะท่านผู้ชมTPS นะครับคล้ายๆกับเจ้าตัวเกมOverwatch นะท่านผู้ชมนะ Overwatch บวกกับDota นะครับนั่นเอง สนุกอยู่นะ6ปะทะ6นะครับดันป้อมตีป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างครับในคลิปนะเกมนี้ต้องเชิญเพื่อนเอานะท่านผู้ชมนะ DYA กด invite เอานะท่านผู้ชมนะอุ้ยอ๋ออุ้ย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 โดนป้อมตีว้ายตาย <laughs> ตายเลยโอเคแล้วมาถึงขั้นตอนการออกของนะออกของเกมนี้ก็ง่ายๆเลยครับมันจะมีให้ออก3อย่างนะครับมีอาวุธ พลังชีวิตแล้วก็พลังวิญญาณนะถ้าผมแปลไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะ เวลาซื้อของก็ต้องซื้อในป้อมนะหรือว่ากด browse build ตรงนี้ก็ได้มันก็จะโหลด build นี่เห็นไหมมีคนแบบถูกใจเต็มเลยอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกของตามอันนี้เลยนะท่านผู้ชมนะมันจะมีออกเดี๋ยวผมอย่างแรกผมต้องออกrapid ก่อนนะครับ skill ลง skill ก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวแป๊บนึงกดออกกด unlock skill ก่อนนี้จะมี skill 1 2 3 4นะกด B เนี่ยคือมาซื้อตามร้านค้าตรงนี้นะใกล้ๆตรงนี้นะครับหรือซื้อตอนเราตายก็ได้นะครับ อย่างแรกผมจะเอา อันนี้ก่อนนะ
We live in interesting times, don't we?
1 อันแล้วก็ skill ตรงนี้
Today, you'll make good luck.
ตี
Hope you win whatever fight you're about to start.
จะ เริ่มผมจะเล่น ตรงนี้ก่อนนะครับ weapon นะครับเอาให้มันแบบโจมตีโหดๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย อุ้ยแป๊บนึง โอเคนี่ขึ้นไปนะครับขึ้นสลิงไปได้นะครับไปลงจุดของเรานะครับ นี่พวกนี้จะเป็น monster นะท่านผู้ชมนะเอ้ยไม่เป็น creeper นะ อุ้ยโหมันดันป้อมโคตรลึก ป้อมโคตรโหดโอ้โหมันดันป้อมเราแตกเลยมั้งเนี่ย ป้อมกูแตกนะเฮ้ย วัตถุ เอาดิเอาดิ เดี๋ยว transform นะสวย แปลงร่าง
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที พร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
แปลงร่าง สวยครับ skill ก็สวยดึงสลิงนี่เลยตาย เอาดิเอาดิ หลบก่อนครับเดี๋ยวตายนะคนดูนะนี่ เอาฮิวเข้าฮิวให้ creeper เราฮิวให้ก่อน ต้องตี creeper ตัวฮิวด้วยนะพวกนี้ โอ้แม่งเอ้ยดันป้อมเราไวจังวะ นี่ผมเล่นกับ bot นะไม่ได้ไปเล่นกับคนนั่น แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะท่านผู้ชมนะ เจเดอเจเดอ มาดิ อ้าวเหลืองเว้ย ability มันมาละ อุ้ย ทำมาก่อน กดแถบอัพก่อน นี่ยิงระยะไกลก่อนนะคนดูนะ เอาดิ ล่ามป้อมมันก่อน เอาเว้ยเอาเว้ยตีระยะไกลครับ ตีพวกตัวฮิวก่อนนะ คีปเปอร์ฮิวมันน่ะ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เว้ย ติดคิวพวกนี้มันติดคิว เอาเดี๋ยวโว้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  หลบก่อนครับ เอาดิเอาดิ สวย ต้องถล่มป้อมมันให้ได้ตอนนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยอุ้ย ว่ามันตีแรงจังเลยมันของมันออกอะไรมาวะ เอาดิเอาดิ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ ป้อมมาป้อมมาป้อมนั่นแหละ ได้อยู่ได้อยู่คนดู กดดันกดดันไว้ ปั๊บสวยนี่เนี่ย โอ้ระเบิดพลังครับแฟง <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง ใส่ skill ได้อยู่คนดูเมื่อกี้นี้ ปั๊บนี่ ถ้าผมกดตีโดนก็ถือว่าแรงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีมันหนีไปไหนวะไอ้ป้อมมันหนีไปไหนวะ กูปลาไกลเกิน ว่ามึงแตกวันนี้นะกูบอกเลย สวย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 เร็ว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 รีบดันรีบดัน ตัวตึง มาแล้วมาละ ดันรัวๆคนดู โอ้ยจะหลบมาก่อน ไหวได้อยู่ได้อยู่ เอาเรื่องเอาเรื่อง ติดหัวอยู่ติดหัวอยู่ ไม่มีตัวยิวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เอาดิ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  หลบมาก่อนหลบหลบหลบมาก่อนหลบมาก่อน นี่ตีตัวฮิวมันก่อนนะครับคนดูนะ สวยนี่แน่ นี่แน่สวยโดนเฮ้ยโห skill อะไรวะทำไมมันโหดจังเลยวะคนดู ตุ๊บเดียวกูไปเลย อะไรอะ Extra Regen Ammo เอานี้ก่อนแล้วกัน ผมซื้อของใส่ตัวก่อนนะ เลเวลยังไม่อัพนะผมก็ซื้อของใส่เพิ่มไม่ได้นะครับ ตอนนี้ โอเคอัพได้แต่ว่า step ต่อไปของ skill เฉย เอา heal booster มาใส่
My friend, survival is paramount.
ก่อน ไปลุย โอ้มันดันโคตรดีเลยคนดูกด spacebar นะครับตีเห็นไหมไปลิงก่อนแล้วกด spacebar นะ <coughs> โอ้มันดันป้อมโคตรไวพวกเนี้ย มาดิจับมาดิจับสวย เคลียร์กิฟเคลียร์กิฟ สวยสวย สวยเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละ เอาก่อนเอาก่อน นี่ครับสวย แหวง ลำที่หัวลำที่หัวสวย <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย หัวแม่นหัวแม่นอยู่ได้อยู่ได้อยู่
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
มันเขี้ยวเว้ย แต่ผมไม่ได้ไปแก๊งจุดอื่นนะนั่นแต่ไปแก๊งจุดอื่นบ้างดีกว่า ถ้าผมไปแก๊งมันก็ทิ้งเลนนะมันก็เล่นยากอีกแหละ เดี๋ยวมันดันนะพวกนี้ผมต้องถล่มป้อมสองมันให้ได้ก่อนนะครับ ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ เฮ้ยอ้าวเรื่องว่ะ แปลงร่างเป็นซามูไรไรเดอร์ก่อนนะ อ๋อ นี่โคตรแรง สวย เปิดเลยเนี่ยบอกเลย พอมึงพังแน่ ไม่ยอมลงไม่ยอมลงมาไม่ยอมลงมาดันดัน เอาเรื่องดันยาวๆดิครับ ดันยาวๆเลยครับอย่างนี้ ไม่ยอมมันไม่ยอมมากันนะคนดูผมดันยาวๆแหละนาทีนี้ เฮ้ยอุ้ยมาละ สวย
やられやしないよ。
เป็นนะเหลียว ยิงป้อมยิงป้อมดันป้อมเว้ยเกมมันชนะที่ป้อมเว้ย เออ หนึ่งอันแหละนี่บอกเลย สวยสวยป้อมแตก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  สวยหนี โว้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  ผมตีตัวฮิวก่อนเดี๋ยวมันฮิวให้เพื่อน
見えてるよ。
เอาดิ นี่เนี่ย เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีดิ เอาดิเอาดิ ลงฮิวลงฮิว ไหวสับ มาดิมาดิ ตีตัวฮิวก่อนตีตัวฮิวก่อน อุ้ยโอ้โดนซิกแนล โดนระเบิดพลัง
Destroyed.
เอาดิเอาดิ มาดิมาดิ สวยแตกแตก ได้อยู่ได้อยู่
衰え知らずね。
ลอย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 ป้อมมึงแตกกว่านี้แน่ <laughs> นี่ไอ้นี่ย้ำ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 
Spirit urn is waiting to be claimed.
อุ้ยแม็กหนึ่งแม่งไม่ไหวว่ะ สวย เอาดิเอาดิอุ้ยมาละมาละ
逃げられやしないよ。
แวงสวยครับสับโอ้ โห ลงก่อนลงก่อนลงก่อน มันโหดโคตรว่ะ
死は始まりでしかない。
แปลงร่างเป็น Shadow Form ก่อน พลังเงา มันมาสองว่ะตรงนี้ ปุ๊บหลบก่อนครับ แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ยแม่งหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอาดิเอาดิ
The spirit urn is waiting to be claimed.
สวย เก็บสวยเก็บโซ
Excellent.
ต้องรู้ทางลัดนะเวลาเล่นผมว่านะถึงจะเฟี้ยวนี่แน่ ส่วนใหญ่ก็โจมตีระยะไกลหมดแหละ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บ ตีตัวหิวก่อนสวยสวยสวยเพื่อนเรามาแล้วโอ้โหโยนพิษด้วยตี buff โคตรแรงอ่ะโยนพิษแล้วอ่ะ เอาดิเอาดิ ไปแก๊งครับที่นี่ กูมาแกล้งกูมาแกล้งโย่กูก็มาเป็นแรงโย่กูมาแกล้งกูมาแกล้ง สวยครับ เอาดิเอาดิ ยิงลูกน้องแม่งก่อน ป้อมมาป้อมไม่แตกป้อมไม่แตกมุมนี้ จะได้ลงดันช่วยได้สวยดิซอยเรียบร้อยครับ
They cower before.
เอาดิเอาดิ แปลงร่างเป็น Shadow Form ไอ้ Shadow Form Shadow Form เฮ้ย เอาดิเอาดิสวยสวย มาดิมาดิ ยิงก่อนเลยครับคนดู เฮ้ย skill อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนจากไหนวะเฮ้ย เฮ้ยโดนจากไหนวะเฮ้ย อุ้ย นี่ healing มาแล้วสวยดันโตรดันโตรที่แปลว่าดันโตรไม่ใช่ดันตรี ปั๊บนี่ไงหลังมานี่ไงเห็นแล้วคนดู เฮ้ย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  เฮ้ย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Deadlock นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ ไปกดมาได้นะเกมนี้ถือว่าผมว่ามันเป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่แบบว่า ยังไม่ได้ไปโหลดมานะวิธีการดาวน์โหลดก็อยู่ด้านล่างนะแต่ผมทำสอนไว้นะท่านผู้ชมเนาะ ยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะลองซื้อมาเล่นกันไม่ใช่ซื้อมาเล่นไปกดมาเล่นกันได้นะ วิธีการลงอะไรพวกนี้ผมทำสอนไว้นะครับด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย